สวัสดีครับพี่น้อง อ่ะสิพามาเบิ่ง มะม่วงน้ำดอกไม้ครับน้าศักดิ์กำลังห่อครับ แต่ว่าห่อได้หลายแล้วแหละ ซื้อถุงมาสองร้อยถุงครับห่อไปประมาณร้อยห้าสิบล่ะ นี่ฟังนี่ครับ อยู่หน้าบ้านพี่น้องน้ำดอกไม้ ไม่น้ำดอกไม้สีทองนะครับน้ำดอกไม้ธรรมดาแต่ว่าเวลาเราห่อ ผิวมันสีเหลืองคือน้ำดอกไม้สีทองนี่เลยครับ มันแกะแกะถุงออกมาตอนมันแกะนี่สีเหลืองเลย คือมะม่วงสุกนี่พี่น้อง แต่ว่าน้ำดอกไม้สีทองนี่บ่ห่อกับผิวเหลือง เวลามันแก่ แต่ว่าหากต้นนี้รสชาตินี่หวาน หวานกินครับโอ้บ่อยากบอกเลยพี่น้องบอกบ่ถือเลย หลายครับที่นี่ดอกอยู่หัก ดอกจะว่าลน ลนมือละ ห้าสิบหกสิบหน่วยพุ่น มันสิสละหน่วยที่ได้บ่สมบูรณ์ก็สิสละให้หน่วยอื่นไป ให้เหลืออยู่ วันละหน่วย นี่ครับทั้งบนบ่ฮอบ่ฮอบ่ถึงหรอกครับใส่บันได บันไดลิงไม้ไผ่เฮานี่แหละแต่ว่าหัก บันไดเหล็กก็มีฮอแต่ต่ำๆห้องสูงสิบ่ฮอครับเพราะว่ามันขึ้นลำบาก นี่นะซักก็ฮอลงมาห้องหนึงนี่ครับบ่ได้ฮอให้เบิ่งตอนฮอ เพราะว่ามันบ่ได้เอาขากล่องมา สั่งของมานำครับแต่ว่าหากบ่ทันเบิดดอกพี่น้อง เหลืออยู่หลายถุงอยู่ นี่ครับ สั่งมาในดาสดาเขาส่ง สั่งสองรอบ นี่ยังเหลือเหลือหลายอยู่ นี่ครับ มีสองสีออกหนึ่งสามออกสีน้ำตาลออกหนึ่งออกสีเหลืองเหลือง รุ่นหลังนี่สีเหลือง หอกรนี่สีน้ำตาลเข้ม โยงนะย่าง อยากกินก็มาเด้อพี่น้องอีกจักผลแล้วเกือบสงกะ ก่อนสงกรานต์ผลแล้ว ฝั่งนี้ก็ห่อไว้ตั้งเบิดพี่น้อง โอ้ยทางพุ่นก็ขึ้นมะขาม ขาม เปรี้ยวขามสมพันธุ์ยักษ์หน่วยใหญ่เอาไปดองนี่สุดเท่านั้นแหละพี่น้องหน่วย พุ่น เพิ่นกำลังขึ้นอยู่นั่น เอาแต่บักขามเด้อลงนั่น อย่าเอาคนลงมานำเด้อ
คนแซ่บ
ว่า นี่ครับ บักยี่หุ่มก็มีบัดนี้ป๊าดพี่น้องเอ้ย บ้านหลังนี้นี่มีสุกอย่างเลยนี่ มาไกลบ่ได้ครับ มันลุ่ม
โดนลุ่มเด้บอก
โดนเลยนี่นะ โอ้ไผอยากกินมาเด้อพี่น้องอยู่บ้านไกลบ้านใกล้นี่
ตั้งลุม
ทั้งแจกทั้งแถมนี่
ยี่สิบบาทขายฟรี
ซอยนี่นี่ต่อไปอนาคตนี่จะเป็นซอยขายของครับ ถนนคนเดิน รถหามแลน
งัวกับหำย่าง
อ่า นี่ก็ร้านผลไม้นะครับเด้อบ้านไม่ฮี่เฮาไผอยู่ไกลอยู่ใกล้มาแวะอุดหนุนได้ครับ นี่ก็ลูกชิ้นครับนี่ ห้าบาทสิบบาท
มันลุ่มกับนี่
มาลุ่มก็มีแล้วก็ เย็นๆครับสับปะรดบ้านเฮาบ้านงัดเนาะ นี่ครับ แพ็คหนึ่งก็ยี่สิบบาท สามแพ็คห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ มามามาอุดหนุนกันน้ำกันครับซอยนี่ครับซอยศาลากลางบ้านนี่พี่น้อง
เริ่มเริ่มมันลุ่มกำลังขึ้น
อืมซอยนี่ครับตรงมาเลยครับนี่สี่แยกนี่ ต่อไปนี่จะมีร้านขายของหลายนี่ก็สี่แยกนั่นก็ร้านกาแฟ ครับขายกาแฟด้วยครับนั่นร้าน
เนี่ย
เบอร์แต่แนวกินครับนี่สาม สามแยกศาลาลงมาเลยครับนี่มีสามร้านสี่ร้านพุ่นครับ
ร้านหนึ่งประท่านมันดู
อีกร้านนี่กำลังสิพัฒนานี่ครับมองนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเอาปลาออกนี่ก็จะเป็นร้านอีกร้านหนึ่งพี่น้อง อีกร้านหนึ่งอยู่ทั้งต้นไม้พุ่นเด้อ พุ่น
กำลังซอยมันลุ่มอยู่
อ่า
ร้านนี้มีมาโดนแล้ว
ร้านนี้มันบ้านนี้เปิดด้นแล้ว พุ่นครับ เอ้ย เอาเม็ดไปขายก็เอาเม็ดกับปูก็ได้ครับเอาไปอมก็ได้ครับเม็ดมันร่วมไปแก้ไอได้เป็นยา โอ้ยมะขามก็มีแต่หน่วยซ้ำไปแข่งนี่พี่น้องบ่ได้เว้าเกินไปเด้อนี่ ไปแข่งเล็กหน่อย
เอาเอาให้เบิ้งเนี่ยเอา
ไปแข่งไปแข่งแมวว่ะพุ่นพี่น้อง เอาไปดองเลยครับโอ้ยนี่บ่ทันกำลังดองเลยนี่พี่น้องเอ้ย
กำลังแก่ เปิดหน้าร้านให้กว้างเห็นบ่แนมเห็นชัดบ่บัด
อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็น้าศักดิ์ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แหละครับ คลิปห่อบักม่วงแต่บ่ได้ห่อให้พี่น้องเบิ่งดอกให้เบิ่งแต่ตอนที่ห่อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าห่อบ่ทันเบิดดอก ยังเหลืออยู่ สิห่อใหม่ พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เอ้ยไผมานอนกินนมอยู่นั่น ฮะ